ก็รู้สึกว่าแบบทุกคนซ้อมมาแบบเต็มที่มากครับ แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนแบบทุ่มเทกับการแสดงครั้งนี้สุดยอดมากครับ ก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาดูครับ
อืมค่ะก็ คือมาเชียร์พี่ชมมานะคะวันนี้ก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าพี่ชมจะแบบเสียงดีแล้วมีพลังขนาดนี้คือแบบดูก็ตกใจอะขนลุกนะนะไม่คิดว่าพี่ชมจะเก่งขนาดนี้
ครับผม
ก็ประทับใจตั้งแต่องค์แรกจนถึงองค์สุดท้ายเลยอะค่ะก็ทุกคนเก่งมากไม่ว่าถึงตัวชมแล้วก็นักแสดงทุกท่านที่อาจจะแบบว่าพูดชื่อไม่ครบนะคะต้องขออภัยด้วยแต่คือทุกคนแบบเก่งมากแล้วพลอยก็แบบรู้สึกภูมิใจในตัวทุกคนอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนเต็มที่มากแล้วก็ ดีเกินคาดแล้วก็แบบฉากก็แบบน่ารักเสื้อผ้าน่ารักมากดูเป็นยุคแบบดูเป็นวินเทจดูแบบเก๋เหมาะกับชมเหมาะกับนักแสดงทุกคนอะไรเงี้ยค่ะเป็นเรยามิวสิคัลที่สมบูรณ์แบบมากแล้วก็หลายครั้งที่ดูไปแล้วเราเราร้องไห้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันอินนะเขาเขาส่งส่งมาถึงเราจริงๆนักแสดงแต่ละท่านเขาส่งแบบเวลาเขาร้องเขาแสดงมันแบบส่งมาถึงเราจนหนูรู้สึกว่ามันเราแบบไปอยู่ในฉากนั้นเองเลยอะไรเงี้ยค่ะ